ยอดเหล็กเพชรกับอานาทบทวนคลิปที่แล้วนิดนึงก่อนสั้นๆ ว่ายอดเหล็กเพชรนั้นมั่นใจเป็นอย่างมากว่าตัวเองนั้นอาวุธหนักกว่าอานา และมีอาวุธที่หลากหลายกว่า ส่วนฝั่งของอานาไม่รู้มีสัมภาษณ์กันบ้างหรือเปล่า แต่ว่าผมไปดูฟอร์มก็เปิดตัวกับ ONE ได้อย่างสวยงาม แต่ถ้าย้อนไปดูฟอร์มเก่ากว่านั้นอีกหน่อย ที่เขาต่อยในต่างประเทศก็ มีเผยจุดอ่อนที่โดนหมัดคู่ต่อสู้ก็เป็นการเปิดให้เห็นว่าตัวเขาเองเวลาดวลหมัดอ่ะ ก็ไม่ใช่ว่าจะ perfect ซึ่งก็ไม่รู้มีการแก้ไขในจุดนั้นหรือยังด้วย ยังไงก็ตามคู่นี้ผมพอจะได้คำตอบนะ ในความคิดส่วนตัวผมคิดว่าความแข็งแรงของยอดเหล็กเพชร อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้อานานั้นรำคาญพอสมควร แต่ในขณะเดียวกันความเร็วของอานา ไม่รู้ว่ายอดเหล็กเพชรจะตามทันไหม ซึ่งคู่นี้ผมคิดว่าผู้ที่มีโอกาสชนะมากกว่า อาจเป็นอานามัมมาดอฟอ๋อแล้วก็ที่สำคัญคืออานา อยู่ใน 5 Power Ranger สำหรับคนที่เห็นคลิปนี้หลังจากมวยต่อยเสร็จแล้ว หรือกำลังต่อยหรือใกล้แล้ว นั่นแปลว่าคุณไม่ได้สมัครติดตามช่องผม แต่สำหรับคนที่สมัครติดตามหน้าโปรไฟล์นะ คุณจะได้เห็นคลิปนี้ล่วงหน้า